สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับฝนในช่อง by fon อีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนจะพาทุกคนมาทำอะไร พอดีเดินเข้ามาในต้นดอกกุหลาบ เดินเข้ามาดูดอกกุหลาบแล้วเห็นกุหลาบมันออกดอกมา เอ่ย ออกช่อออกกิ่งมาเป็นเม็ดอย่างเงี้ยแล้วนะคะทุกคนนี่ เห็นไหมคะ เห็นไหม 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 นี่นะคะ ฝนน่ะไม่เห็นหรอกเพราะว่าแสงมันแยงโทรศัพท์เหลือเกินนี่นะคะ ฝนก็จะพาทุกคนมาเด็ดนะคะ เด็ด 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 แล้วก็เด็ดนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่อยากจะให้เขาไว้ดอกมากนะคะ เพราะว่าฝนตกบ่อยถึงจะให้ไว้ดอกเขา พอฝนตกเยอะดอกเขาก็ช้ำอีกนะคะ ทุกคนก็เลยให้เขาถนอมอาหารไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงรากเลี้ยงใบแทนก็แล้วกันนะคะ ฝนก็จะทำการเด็ดอย่างนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ เด็ดออกเลย ฝนจะเด็ดข้อนี้เลย ไม่เห็นเลยเนาะ นี่นะจ๊ะ เด็ดออกเลย นี่นี่เลย <laughs> เนี่ย ฝนจะเด็ดลงมาต่ำอีกหน่อยเนาะ เด็ดต่ำลงมาอีกหน่อย จะเป็นตัวนี้เลย ยอดเขาอ่อนอยู่เด็ดอย่างเงี้ยไม่ต้องหาอะไรมาแต้มนะคะ เห็นไหม เห็นไหม นี่อีกค่ะ นี่อีก นี่อีกหนึ่งดอก ถ้าไม่เห็นก็ขอโทษขออภัยทุกคนด้วย เดี๋ยวหาอีก มันมีฝั่งนู้นเนาะ เดี๋ยวขอเดินอ้อมก่อนค่ะ ขอเดินอ้อมก่อน อุ้ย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  นี่เห็นไหมคะ ดอกมันจะสั้นอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมีต้นหนึ่ง ต้นนี้ดอกสั้น ดอกมันสั้นอย่างเงี้ยก็เด็ดออกเลยนะทุกคน ไม่ต้องทิ้งไว้นะไปต่อจ้ะ นี่ เห็นไหมนี่นี่นี่ ก็จะเด็ดออกเลย นี่อีกหนึ่งดอกจ้ะ มันจีดอกออกเนี่ยฮะ นี่ นะคะ ดูทรงมันจะออกดอกแล้วฝนก็จะเด็ดเลย ขอเด็ดต่ำลงมาอีกนิดนึง ขนาดนี้แล้วกันเนาะ นี่ อันนี้ด้วย ต่ำอีกนิด นะคะ แต่ฝนถ้าถ้าถ้า มันมีใบสมบูรณ์อย่างเงี้ย เห็นไหม ฝนจะเด็ดตรงที่ใบสมบูรณ์ห้าใบเนี่ยแหละค่ะ แต่ถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไร เด็ดตรงไหนก็ได้นะ นี่ เห็นไหม อ่า นี่ค่ะ อีกอันนึง อันนี้ก็จะเด็ดออกเลย ก็ จะเด็ดลงมา ที่จริงเด็ดตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ย ข้อตรงนี้ แต่ฝนจะเด็ดต่ำลงมาอีกหน่อย ที่จริงทุกคนจะเด็ดตรงข้อตรงนี้ก็ได้ นะ แต่ฝนก็เด็ดลงมาอีกหน่อยนึง ก็คือ เอาเป็นข้อนี้แล้วกัน นี่จ้ะ อ่า หาทุกคนจ้ะ หมดหรือยัง นี่นี่ อันนึง นี่เห็นไหมคะ บางคนจะดึงดอกแบบนี้ออกก็ได้นะ แต่ฝนจะขอเด็ดตรงนี้ดีกว่า อ๋อ ตรงนี้มันก็เพอร์เฟกต์แล้วนะ งั้นเอาไว้แบบนี้ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็เอาออกเลย ได้เด็ดแล้วก็เด็ดให้หมดเลย โอเคจ้ะ ประมาณนี้แหละค่ะ เนาะ ที่จริงอ่ะ เขาบอกว่ากุหลาบยังเอาไปทำ แต่ไอใบกุหลาบยังไปทำชาได้เลยเนาะ แต่ถ้าใครแพ้เกสรก็คงจะไม่น่ากินนะ กินพวกยอดกุหลาบเนี่ย หรือเปล่า หรือว่าเป็นแบบอ่อนๆอย่างเงี้ย สามารถกินได้ ฝนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เนี่ย แต่ถ้าใครไม่แพ้พวกเกสรดอกไม้น่าจะกินได้เนาะ ขนาดแบบชากุหลาบแบบชากุหลาบเรายังกินได้เลย ใบดอกทำไมเราจะกินไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคน โอเค ต้นนี้ก็ หมดแล้วจ้านะคะ หมดละ หมดละ ก็เหลือ เหลือ เดี๋ยวเราก็ ดูไปทีละต้นก็แล้วกันเนาะว่า เราจะเด็ดหรือเปล่า แต่ฝนดูแล้วมันน่าจะ มันน่าจะไม่มีแล้วล่ะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ฝนก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ฝนก็จะขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ทุกคนดูเชอเอม น้องเชอเอม ลงมาให้ค่ะ เชยชมหน่อย หอมมากเลยนะเนี่ย ขอดมนะ จ้ะ โอเค บ๊ายบายจ้า ล่วงล่วง